ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ค่ำคืนแห่งความสุขและความอบอุ่นในวันนี้นะครับ ผม Joe Chonlawit วงศ์ศรีวอครับรู้สึกดีใจและตื่นเต้นมากๆเลยนะครับที่ได้มาต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการนะครับเข้าสู่พิธีฉลองสมรสนะครับระหว่างคุณแจ็คและคุณลูกไม้ หรือคุณจันทนาพรหมสวัสดิ์และคุณชัยพรกาญจนไพศาลณโรงแรม Four Seasons ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งนี้นะครับในนามของตัวแทนทั้งสองครอบครัวนะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงนะครับที่ตั้งใจเดินทางมาร่วมแสดงความยินดีนะครับพร้อมกับเป็นสักขีพยานของความรักของคนทั้งสองในค่ำคืนนี้ด้วย Distinguished guests, members of the two families of the bride and groom, ladies and gentlemen, good evening and welcome to the grand celebration of love or the wedding reception of Kun Jack and Kun Lukmai right here at Four Seasons Bangkok by Chao Phraya River Hotel. I am Joe Chonlawit. It is such an honor for me to be here tonight to officially welcome all of you. On behalf of the two families, I'd like to extend the gratitude to all of you for joining us this evening. I am sure they are going to be super happy, beyond delightful for you being here tonight. เจ้าสาวของเรานะครับคุณลูกไม้นะครับเธอเป็นบุตรีของท่านดรจำลองและคุณรัตนาพรหมสวัสดิ์เจ้าสาวจบการศึกษาปริญญาโทนะครับจาก California Lutheran University มลรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาครับส่วนเจ้าบ่าวนะครับคุณแจ็คนะครับเป็นบุตรชายนะฮะของคุณยุทธชัยและคุณสุกัญญากาญจนไพศาลจบการศึกษาปริญญาตรีนะครับจากอัสสัมชัญ University หรือ ABAC นั่นเองนะครับปัจจุบันดำรงตำแหน่งนะครับทำงานที่บริษัทนวพลาสติกอุตสาหกรรมจำกัดในเครือ SCG Chemicals นั่นเองเมื่อเช้านี้นะครับอีกหนึ่งพิธีสำคัญมากๆนะครับที่เกิดขึ้นไปก็คือพิธีมั่นหมายตามแบบประเพณีอันงดงามนะครับซึ่งหลายท่านก็ได้มีโอกาสไปร่วมอยู่ในพิธีนั้นด้วยหลายท่านอาจจะไม่ได้มาเมื่อเช้านี้นะครับโมเมนต์สำคัญแบบนี้เราขอนำทุกท่านนะครับย้อนกลับไปชมภาพบรรยากาศแห่งความสนุกมากๆนะฮะพร้อมกับความอบอุ่นที่เกิดขึ้นด้วยและ Presentation ชุดพิเศษนะครับที่จะทำให้เราได้เห็นถึงความรักของคนทั้งคู่ในอีกมุมหนึ่งถ้าพร้อมแล้วนะครับขอเชิญทุกท่านรับชมวิดีโอ Presentation พิเศษทั้ง2ชุดได้เลยครับ เดี๋ยวขอเชิญบ่าวสาวค่อยๆเดินลงมานะครับและมานั่งร่วมชมโชว์สุดพิเศษชุดนี้ไปพร้อมๆกับท่านผู้มีเกียรตินะครับผม ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับ ความสุขเอ่อล้นออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นสีหน้าแววตาหรือว่าน้ำเสียงนะครับต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่มากๆเลยนะครับจริงๆแล้วต้องขอบคุณความรักของคุณทั้งสองคนนะที่ทำให้เราทุกคนได้มาอยู่ที่นี่ด้วยกันเนาะตลอดเวลาที่รู้จักกันมาประทับใจอะไรในตัวผู้หญิงคนนี้ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับผม เป็น moment ที่ meaningful มีความหมายกับพวกเขาทั้งคู่มากจริงๆนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคู่บ่าวสาวด้วยนะครับ นี่ก็เป็นความรู้สึกจากใจนะฮะของคนทั้งคู่นะครับส่งต่อไปยังท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้แต่ว่าความพิเศษของเรายังคงไม่จบลงเพียงเท่านี้อย่างแน่นอนนะครับยังมีอีกหลายกิจกรรมนะครับที่จะเกิดขึ้นตลอดทั้งคืนนะครับหนึ่งในนั้นคือขั้นตอนสำคัญของการจุดเทียนแต่งงานพร้อมกับตัดเค้กด้วยนะครับโอกาสนี้ถ้าพร้อมแล้วเรียนเชิญคู่บ่าวสาวนะครับขอเชิญครับ คน ใคร specific ไหมอยากให้ไหมหรือว่าใครก็ได้เลย ใครก็ได้เลยนะฮะใครก็ได้เลยขอให้ดวงพาไปนะฮะเชิญเพื่อนๆเลยดีกว่านะครับขอเชิญเพื่อนๆคู่บ่าวสาวนะฮะ single ladies นะฮะหรือว่าใครที่ single มาได้หมดเลยไหม หรือทุกคนที่ single นะฮะหรือว่าไม่ single ก็ได้ลุคเมื่อเช้าจะคนละลุคกับตอนนี้นิดนึงนะฮะเชิญเพื่อนๆมาเลยนะครับข้างหลังมีอีกหรือเปล่าเชิญข้างหลังได้เลยนะ สวยมากนะฮะขอเก็บภาพเพื่อนๆก่อนขอเก็บวิดีโอเพื่อนๆหน่อยนะฮะเก็บวิดีโอเพื่อนๆนิดนึง กล้องนี้นะกล้องนี้นะเพื่อนๆโบกมือหน่อยนะครับ1 2 3ไป yeah ระยะจะไม่ไกลมากนะคุณไม้ลองเล็งดูนะระยะประมาณนี้นะฮะระยะประมาณนี้นะอีกหนึ่ง session พิเศษนะครับที่เดี๋ยวบ่าวสาวจะนำทีมเราทุกคนออกไปแชมเปญรออยู่ด้านหน้านะครับพร้อมกับอยากเชิญทุกท่านหยิบแก้วของท่านเองนะครับผมเราจะไปเฉลิมฉลองกันที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยากันนะครับไปสนุกกันต่อด้านหน้าที่ terrace กันได้เลยครับเชิญทุกท่านหยิบแก้วแล้วตามบ่าวสาวออกไปได้เลยนะครับเชิญครับ In the celebration of this wonderful, wonderful couple. Yes.
อีกหนึ่งช็อตขอเชิญเพื่อนๆมาด้านหลังบ่าวสาวเลยนะฮะสุดยอดมากโบกไม้โบกมือมาได้เลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะ ทุกคนก่อนเข้าไปนะฮะเชียร์พร้อมกัน1 2 3 Cheers ไปสนุกกันต่อกับ After Party กันได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆครับ After Party ของเราต่อกันข้างในนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงเลยนะครับขอให้คุณ enjoy กันต่อกับ Tonight นะฮะตอนนี้หมดหน้าที่ของผมลงแล้วนะครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ